พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเครื่องไทยธรรมแด่สมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร จากนั้นในช่วงค่ำสมเด็จพระวรรณรัตน์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีคณะสงฆ์เข้าร่วมประกอบพิธีตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า พร้อมกันนี้มหาเถรสมาคมยังได้มีมติเห็นชอบให้วัดในแต่ละหนยังได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวัคหายุสมธรรมถวายพระราชกุศลให้แก่เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตจัดพิธีที่วัดเทพศิรินทราวาส เจ้าคณะใหญ่หนกลางจัดพิธีที่วัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือจัดที่วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกณวัดไตรมิตรวิทยาราม และเจ้าคณะใหญ่หนใต้จัดพิธีณวัดกระพังสุรินทร์จังหวัดตรัง